ความโง่เขลาไม่มีจุดเริ่มต้น ผมเห็นว่าการปฏิวัติที่แท้จริงเกิดขึ้นที่ศูนย์กลาง ไม่ใช่ที่ส่วนผิว การเปลี่ยนแปลงที่เปลือกนอกไร้ความหมาย ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงให้ดีขึ้นสูงส่งขึ้น สั่งสมความดีเพิ่ม ทรัพย์สมบัติมากขึ้นหรือลดให้น้อยลง กิจอันผิวเผิน เหล่านี้ล้วนมาจากจิตที่ฉาบฉวย ผมไม่ได้พูดถึงการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น ผมสนใจการเปลี่ยนแปลงจากกลางใจ ผมเห็นว่าความเป็นฉันต้องสลายไปอย่างหมดจดสิ้นซาก ด้วยเหตุนี้ผมจึงสอบสวนว่าความเป็นฉันคืออะไร ผมตระหนักรู้ตัวถึงความเป็นฉันในชีวิตประจำวันทุกวันไม่ใช่เป็นเพียงนามธรรมทางปรัชญา ผมเฝ้าดู ฉันในแต่ละขณะเป็นฉันที่จ้องมองสังเกต เก็บรวบรวมสั่งสม พอกพูนปฏิเสธ ตัดสิน เกลียดชัง แตกแยก หรือรวมตัวกันเพื่อให้ปลอดภัยยิ่งขึ้น ความเปลี่ยนแปลงต้องบังเกิดขึ้นที่กลางใจ ต้องถอนรากถอนโคนอย่างสิ้นเชิงที่ศูนย์กลางนั้น แล้วการเปลี่ยนแปลงนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไร จิตซึ่งเป็นตัวสร้างปัญหา แยกตัวอยู่เหนือปัญหา แล้วกระทำปัญหาในนามของพระเจ้าได้ไหม กระทำในนามของตัวตนที่ประเสริฐสูงส่ง หรือทำเพื่อสังคมในฝัน หรือทำด้วยเหตุผลอื่นๆได้ไหม และเมื่อมันกระทำแล้วศูนย์กลางสลายไปได้หรือ ชัดเจนว่าทำไม่ได้ แค่นั้นคำถามของผมคือ จิตมีศักยภาพที่จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงถึงรากเหง้า เปลี่ยนโดยการพัฒนาเหตุผลขึ้นมาหักล้าง หรือโดยใช้ความรู้ทางประวัติศาสตร์ได้หรือ คำถามนี้สำคัญไหม เพราะหากการเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงเกิดขึ้นที่ใจกลางแล้ว เมื่อนั้นชีวิตทั้งหมดของผมมีสาระที่แตกต่างออกไป และความงามความผาสุกจะตามมา จิตมีศักยภาพที่จะก่อให้เกิดสภาวะเช่นนั้นขึ้นได้ไหม หากตอบว่าไม่ได้ คุณก็ยังไม่ตระหนักรู้ถึงปัญหา นั่นเป็นคำตอบที่รวดเร็วตื้นเขินมาก หากคุณตอบว่าผมต้องพึ่งพิงพระเจ้าหรือพลังวิญญาณที่สูงส่งกว่า เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพทั้งมวล คุณก็เอาถ้อยคำ สัญลักษณ์ และสิ่งที่จิตคาดคิดเป็นที่พึ่ง แล้วคุณจะทำอย่างไร ปัญหานี้ไม่เกี่ยวกับคุณหรือ และให้เห็นปัญหาอันซับซ้อนของความเป็นฉัน พร้อมด้วยความมืดบอด เงามืด และแสงสีของมัน ความขุ่นเครียดและแรงบีบคั้น ผมในฐานะผู้สังเกตจะก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งที่ถูกสังเกตได้ไหม พึงมองดูที่ปัญหานี้ อย่าเพิ่งพยายามหาคำตอบ หรือพยายามแก้ไข เพียงขอให้ฟังดูในคำถามอาบซ่านเข้าสู่ตัวคุณ เหมือนดังหยาดฝนหล่อเลี้ยงผืนแผ่นดินให้อุดม หากว่าคุณอยู่กับปัญหานี้จริงๆ และปัญหานี้อยู่ในหัวใจของคุณทุกวี่วัน ในแต่ละขณะเพื่อที่จะรู้เห็นว่าความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้อย่างไร และหากว่าคุณลบล้างบรรดาสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นภาวะเชิงบวกแล้ว ผมคิดว่าคุณจะเข้าถึงศักยภาพซึ่งบังเกิดขึ้นเอง โดยไม่รู้ที่มาและไม่รู้เนื้อรู้ตัว สิ่งที่เราต้องทำคือตระหนักรู้ถึงปัญหาทั้งมวลให้ถ่องแท้ เป็นการตระหนักรู้ทั้งส่วนของจิตสำนึก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งจิตไร้สำนึกด้วย เราจำต้องตระหนักรู้ถึงเบื้องลึกให้ทะลุปลุกโปร่ง จิตระดับผิวสามารถสร้างเหตุสร้างผล ร้อยเรียงคำอธิบาย มันสามารถแก้ไขปัญหา บางอย่างด้วยระบบเหตุผล แต่เราจะต้องเกี่ยวข้องกับปัญหาที่ลุ่มลึก ฉะนั้นท่าทีที่ตื้นเขินมีคุณค่าเพียงน้อยนิด และเรามุ่งใส่ใจในปัญหาลึก นั่นคือจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือการปฏิวัติที่ศูนย์กลางใจได้เช่นไร หากปราศจากการเปลี่ยนแปลงใหม่จากรากเหง้าในเบื้องลึกแล้ว การเปลี่ยนแปลงที่เปลือกนอกนั้นไร้ความหมาย การปฏิรูปก็ยังให้การปฏิรูปอีกอยู่ร่ำไป ทว่าเรามองปัญหาโดยเป็นองค์รวมลิ้มรสของปัญหาสูดดมมันซึมซับปัญหาโดยไร้เจตจำนงแล้ว ด้วยการกระทำดังกล่าวเราจะสนิทแนบแน่นกับบรรดาบทบาทและเล่ห์ลวงนานาของตัวฉัน